มีโอกาสได้ไปร่วมจัด คล้ายๆกับเป็นหลักสูตรนะครับ ก็ดีนะครับ ดีมากเลยนะฮะเด็กจะได้รู้จักกระบวนการต่างๆ เพราะในปัจจุบันเนี้ย สมัยก่อนเด็กการเพาะปลูกการเตรียมการอะไรพวกเนี้ยเด็กเขาไม่ได้เคยสัมผัสสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีโครงการตรงเนี้ยเป็นโครงการที่ดีนะครับ เด็กจะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้รู้จัก เรื่องหลาย ๆ เรื่องนะครับ เรื่องอย่างน้อยๆเรื่องของความพอเพียงพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงมั่ง แล้วก็พอเพียงในของตัวเอง รู้จักปลูก รู้จักใช้ รู้จักกิน รู้จักแบ่งปันนะครับ แล้วที่สำคัญที่ดีมากเลยนะครับ ก็การมีส่วนร่วมของ ผู้มาให้ความรู้นะครับ ก็คือชาวบ้านนะครับ พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ของเด็กนะครับ แล้วก็มาให้ความรู้เด็ก แล้วก็มีความ สัมพันธ์นะครับ มาพูดคุย มีกิจกรรมร่วมกับคุณครูแล้วก็เด็กทำให้เกิดความรัก ความเข้าใจนะครับ กับกลุ่มเด็กๆเองนะครับ กับคุณครูกับคุณพ่อคุณแม่ครับผม